ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเคนดงนาหว้าครับผม เมื่อนี้สิพาท่านผู้ชมมา ตัดข้าวนะครับ ตัดข้าวนาปี ครับข้าวที่ท่านเห็นนี่เป็นข้าวกข6นะครับเป็นข้าวเหนียวครับ ช่วงใดที่ เหมาะสำหรับการตัดข้าวนาปีก็คือเป็นช่วง ปลายกรกฎาคมนะครับถึงสิงหาไม่เกินวันที่10นะครับ10สิงหานี่ก็ถือว่า สิบ่ควรตัดแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็สิเริ่มแก่แล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เหมาะสำหรับการตัดนะครับ ข้าวนาปีนี่เราต้องตัดช่วงที่ว่า หญ้าเริ่มออกดอกแก่นะครับ เราก็ตัดเลยนะครับตัดเนื้อน้ำนะครับ ตัดเนื้อน้ำเท่ากับว่านปุ๋ย ครับที่ท่านเห็นในฝั่งซ้ายมือนี่ครับก็ยังบ่ตัดฝั่งขวามือนี่ก็ผมตัดไปแล้วนะครับ อีกจัก1อาทิตย์ เดี๋ยวผมสิพามาอัปเดตมาเบิ่งว่ามันงามขึ้นบ่นะครับ ก็สำคัญนะครับการ ตัดใบข้าวหรือว่าตัดหญ้านะครับเราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันคือแว่นตานะครับเพื่อความปลอดภัย safety ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ลุยกันต่อครับ ครับมาเริ่มกันเลยเด้อครับ ครับการตัดนี่ต้องตัดเหนือน้ำนะครับสักประมาณข้อมือหนึ่งครับ เพราะว่า ก็บ่แน่นะครับเพื่อฝนตกมันอาจจะท่วมก็ได้นะครับ แต่ว่าเราตัดเรียบร้อยประมาณนี้แหละก็ต้องหว่านปุ๋ยครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ครับหญ้าก็บ่ค่อยมีหรอก แต่ว่าก็ต้องตัดนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศทุ่งนา ของเคนดงเด้อครับ ฝั่งขวามือนี่ก็ ผมตัดเรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ยังบ่ตัดนะครับ ครับนี่คือดอกห้างกานะครับบ้านผมเอิ้นว่าดอกห้างกานะครับถ้าดอกหญ้าชนิดนี้นะครับ แก่ออกดอกแก่นี่ก็สามารถตัดเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าหญ้าสิบ่สามารถ ขึ้นมา สู่กับเขาได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำตอนนี้ก็ระดับ ครึ่งนะครับ ครับก็ตัดเฮาก็ตัดไปปลาย เหนือน้ำจักประมาณ5 เส้นหรือว่า10 เส้นก็ได้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ยังบ่ตัดนะครับที่ผมตัดก็เห็นมาแล้วนะครับทางล่างนี่ครับ กับปุ๋ยก็ยังพันหวานนะครับ ครับที่เป็นเขาก็ยังพันงามปานใดนะครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับอีก1 อาทิตย์นะครับเดี๋ยว เคนดงสิพาท่านมาอัปเดตมาเบิ่ง ครับที่เห็นนี่ก็ยังบ่ทันใด ตัดนะครับผมก็สิตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ ครับถ้าท่านใดมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้เด้อครับ สูตรของเคนดงก็สิประมาณนี้นะครับ ตามความเชื่อ ส่วนบุคคล ครับให้หน้าให้นี่ก็ประมาณ3 ไร่นะครับ ครับช่วงที่เขางามก็ประมาณท่วมหัวนี่แหละครับแต่ว่าก็ต้องได้ตัดคือเก่าครับผมว่าตัดบ่ได้ครับล้มครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศ หน้าเขานะครับแปลงที่ว่าผมมาตัดมื้อนั้น หลังจาก1อาทิตย์ต่อมาครับ หลังจากผมตัดแล้วแล้วก็มีการหว่านปุ๋ยในมื้อนั้น ก็เขาเริ่มเขียวแล้วครับผม ดังที่ท่านเห็นนี่ครับ เขากำลังเริ่มสีเขียวแล้วก็แตกใบใหม่นะครับ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้นะครับ เขาสิบ่ล้ม และสามารถ กำจัดหญ้าออกได้นะครับ เดี๋ยวจังหน่อยผมจะพา ไปเลาะเบิ่งนะครับ ด้านในของแปลง หน้าพื้นนี้นะครับ ครับนี่เป็นหลังจาก1อาทิตย์ต่อมาเด้อครับ อาทิตย์ก่อนนี่ผมมาตัดนะครับอาทิตย์นี้ ก็สิพาท่านมา อัปเดตเบิ่งว่าเฮาตัดขึ้นแล้วสิดีบ่นะครับ หลังจากเฮาตัดมื้อนั้นนะครับก็มีการหว่านปุ๋ย เคมีนะครับ ครับดังที่เห็นเนี่ยครับ เขาก็เริ่มใบเขียว เริ่มกินปุ๋ยนะครับ ครับพวกหญ้านี่สิบ่เห็นเลยนะครับบัดนี้สิมีต้นเขาแท่ง ทางขึ้นมาแทนนะครับ นี่คือบรรยากาศ ไร่นาหว่าน เนื้อที่3ไร่ครับตรงจุดนี้ ครับ ที่เห็นนี่ก็คือหน้าวานนะครับ ซึ่งอาทิตย์ก่อนนี่ผมได้มาตัดนะครับ บรรยากาศที่ต่างกันนะครับ ตอนนี้กำลังเขียวขจี พวกหญ้าพวกวัชพืชที่หายไปเลยนะครับสิมีแต่ต้นเขางอกงามขึ้นมาแทน ดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เคนดงนาหว้าก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาต่อไปครับ ครับถ้าท่านใดมีสูตรการตัดข้าวหรือว่า มีเคล็ดลับแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป มาบอกสูตรก็ได้เด้อครับผมอาจจะดีกว่าของผมก็ ว่ากันไปนะครับ สวัสดีครับ